พวกคุณอาจจะคิดว่าผมได้ล้มเลิกเส้นทางชีวิตของการเป็นทหารเรือเรียบร้อยแล้ว แต่ไม่ คุณคิดผิด ถ้าตราบใดที่บนแผ่นดินของเรายังมีคนมาลุกล้ำอธิปไตย ผมยอมไม่ได้เด็ดขาด
ยอมเถอะพี่คลิปที่แล้วโดนยิงยับไปขนาดนั้นสู้เขาไม่ได้เลย
ก็รี ว่ะบางทียอมแพ้อาจจะเป็นวิธีที่ง่ายกว่าโอเคครับผมยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วอยากได้อะไรเอาไปเลยผมไม่แคร์ By the way คุณผู้ชมในวันนี้เราอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Navy Tycoon เมื่อคลิปที่แล้วก็อย่างที่คุณเห็นนะครับว่ากูนั้นโดนยำเละเป็นขี้แต่ในวันนี้ทุกอย่างจะเปลี่ยนไป trust me bro ก่อนอื่นเลยผมต้องดูก่อนนะครับว่ามันยังมีอะไรบ้างที่ผมนั้นยังไม่ได้ซื้อว้าวได้เงินออฟไลน์ได้มาแค่ 46,000 เนี่ยนะมันจะไปพอยาไส้อะไรวะ ไหนดูดิ ดูสิ่งที่ผมต้องซื้อหรือว่าบางทีผมเก็บเงินก้อนนี้เอาไว้เพื่อที่จะเอาไปซื้อเรือใหม่ดีแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยๆผมอัพ tycoon ให้มันเต็มๆก่อนนี่มันได้เวลาแล้วคุณผู้ชมที่ผมจะต้องสร้างฐานทัพใหม่ล่าสุดที่อยู่ตรงนี้สำนักงานออฟฟิศราคาแพงที่ซื้อมาแล้วไม่ได้หาอะไรเลยนอกจากความสวยงามกูอะไรอย่างชอบจริงๆเลยดูดิ
Okay.
ของตกแต่งทั้งนั้น Oh no ดูศัตรูที่อยู่ตรงปากอ่าวนั่นคุณผู้ชมผมทำหาอะไรไม่ได้เลยว่ะได้แต่นั่งดูเฉยๆนะอู้นี่มันปืนต่อต้านอากาศยานและต่อต้านเรือพวกมึงจบแล้วมาได้เวลาฟาร์มเงินกันแล้วทุกคนคุณผู้ชมจำเครื่องบิน Black Hawk ของผมได้หรือเปล่าเครื่องบินที่ผมอุตส่าห์ซื้อมาอย่างภาคภูมิใจนะครับแล้วก็โดนยิงตกมาแล้วไม่ต่ำกว่า300รอบแต่ถึงยังไงมันก็เป็นตัวเลือก choice ที่ดีที่สุดสำหรับผมตอนนี้เฮ้ยคุณดูดิแค่เราทำลายไอ้แบบไอ้กรวยตรงเนี้ยเราแม่งได้เงินตั้ง900โคตรเจ๋งโคตรเท่โคตรอันตรายเฮ้ยแป๊บนึงผมเห็นฮอของคู่ต่อสู้เจอกูเดี๋ยวมึงเจอกูดักยิงระยะไกลทำไมฮอเขาเร็วจังวะ มันฮอคนเติมบ่นี่เทพทูหรอพวกมึงเอ้ย ใครยิง ไอ้นี่ยิงผมเหรอใครยิงกูวะ ทำไมผมรู้สึกเหมือนมีใครยิงผมก็ไม่รู้คุณผู้ชม เอ๊นี่ไอเรือเทพทูนี่หรือเปล่าวะแม่งโคตรเร็วเลยมึงเจอกูดักยิงระยะไกล damage เข้าไปทีละ5ทีละ6 damage เข้าไปหลักหน่วยคุณผู้ชมคิดเอาแล้วกันได้หยุดเดี๋ยวนี้น่านน้ำตรงนี้ฉันเป็นคนครอบครองหรือเปล่าเฮ้ยเอาวะทำไมเพื่อนเราแม่งโคตรโหดเลยวะ เพื่อนเราสามารถบุกยึดครองน่านน้ำตรงนี้ได้นะครับเฮ้ยตรงนั้นคุณผู้ชมตรงนั้นเกิดสงคราม battleship กันเกิดขึ้น โอ้โห เรือลำโคตรใหญ่เลยอะก็มันจบเฮ้ยได้เวลารังแกรถหน่อยนี่ละมึงอ่ะเจอกู ทำอะไรทำไมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมกูโดนอะไรยิงวะ reload ดิฟ้าทำไมมัน oh my god คุณผู้ชม ผมยิงไม่ได้ โอเค กูรู้แล้วทำไมกูถึงยิง <laughs> โอเคกูรู้แล้วทำไมกูถึงยิงไม่ได้ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าไปเล่นในเกมอีกรอบหนึ่ง เมื่อคลิปที่แล้วผมได้สัญญาคุณว่าผมจะทำการซื้อ Battleship เรือรบหลวงยามาโต้ใช่ไหม แต่พอเรานั้นลองกดเข้ามาดูนะครับ ราคา 1,800 Robux เจอ dislike ไปสิวะ มีคนเสีย Robux จำนวนมากให้กับเรือรบอันนี้ และสุดท้ายมันกาก ผมพูดจริงนะเว้ยผมไม่อยากเสียเงินเป็นจำนวนมากแล้วเพิ่งมาค้นพบว่าตอนสุดท้ายแล้วกูซื้อเศษขยะมาจอดไว้ในอู่ ผมก็เลยลองทำการหาข้อมูลว่า game pass อันไหนมันคุ้มค่ามากที่สุดปรากฏว่าสิ่งนี้ Zumwalt Battleship นี่น่าจะเป็นสิ่งที่เรียกได้ว่าคุ้มค่ามากที่สุดแล้ว เดี๋ยวเราไปดูเรือของจริงกันหน่อยดีกว่า Oh my god โคตรดุดัน USS Zumwalt โคตรเท่เลย แบบนี้ต้องซื้อแล้วไหม 1,400 Robux Railgun ว้าว เรือรบอันนี้มี railgun ให้กับผมด้วย ว้าว เอาละผมขออนุญาตเล่นเป็นฮอก่อนคุณผู้ชม เพราะผมรู้สึกว่าฮอมันเล่นง่าย แล้วทำไมมัน damage ศูนย์อย่างนั้นวะ คุณผู้ชม damage แม่งสูงวะศูนย์เลยวะ Oh my god bro เดี๋ยวผมจะพยายามบินแอบๆนะครับ นี่ละ damage เข้าหลักหน่วยกัน แม่งเอ้ย กูโดนยิงยับเลยเนี่ยตอนเนี้ย เปลี่ยน damage หลักสิบหลักร้อย เฮ้ยเพื่อนเขาจะมาบุกยึดฐานเราแล้ว Black Hawk กำลังจะ down แป๊บนึงผมก็ต้องแอบหลังเขาก่อน แอบอยู่บริเวณหลังเขา ยิง เอาวะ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  yes yes แล้วใครยิงกูวะ ไอเรือจิ๋วนั่น เจอกูส่องระยะไกล damage ศูนย์อีกแล้ว มึงเอ้ย damage ศูนย์อีกแล้ว ทำอะไรฮะทำอะไร มันจะมาบุกยึดอีกแล้วอ่ะ ดูดิแล้วผมยิงไม่โดนเลยเกมนี้คือมันต้องกะดีๆแป๊บนึงแป๊บนึง ผมจะต้องแบบ เนี่ยเห็นไหมกูโดนเรือหาปลายิงตกเนี่ยเฮ้ยทำไมมันมีคน rebirth เยอะจังวะหรือว่าผมควร rebirth ตามเขาวะเนี่ยคนส่วนใหญ่ในห้องเขา rebirth กันหมดเลยอะยัง คือมันเป็นแบบนี้เกมนี้เราต้องพึ่งการ rebirth นะครับเพราะว่าถ้าเรา rebirth แล้วมันจะปลดล็อกเรืออันใหม่ให้เราซื้อเว้ยถ้าเกิดเราไม่ rebirth อย่างเงี้ยเราแม่งก็แบบสู้คนอื่นเขาไม่ได้อะ นี่พระเอกของเรามาแล้วคุณผู้ชมพระเอกมาแล้วเลือดมี 4,700 นะครับ 4,769 damage ของอาวุธ ไม่รู้อ่ะต้องลองใช้ดูก่อนอยากรู้มันใหญ่ขนาดโอ้มันใหญ่มากๆแล้วอย่างนี้
บัมบัมมันน่ะ คือลือน่ะ
กูจะแอบยังไงครับลูกพี่ก็คือถ้าเขายิงมาคือโดนทุกนัดคุณผู้ชม แป๊บนึงนะคืออันนี้คือกูยิงไปแล้วเหรอวะ โอ้โห โอ้โหอันนี้ยิงยากคุณเห็นไหม ทำไมมันเขียนว่าบล็อก อันนี้มันน่าจะเอาไว้ยิง เดี๋ยว บางอันมันก็บล็อกบางอันมันก็ไม่บล็อกมันหมายความว่าไงผมโคตรไม่เข้าใจเลยผมว่านี่เป็นเรือที่เรียกได้ว่าเล่นยากมากๆถ้าผมเล็งยิง มันเข้าตรงเป้าอยู่ใช่ไหม โอเคเข้าตรงเป้าอยู่นะ กระสุนมีน้อยมากอ่ะอันนี้น่าจะเป็น railgun นะครับ railgun ลองยิงดูดิตรงเป้าไหมวะโอเคตรงเป้ามันเป็นเรือที่เวลาคุณเล่นอ่ะคุณต้องบวกอย่างเดียวอ่ะ เวลาคุณจะองคุณจะแอบอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแม่งยังลำบากมากเลย ปึ๊บยิง ปั้ม300 damage เองงั้นเหรอวะ ดูดิมันยิงยากมากเลยอะ บล็อก out of range บล็อกเฮ้ย มันคืออะไรวะ มันจะเขียนว่าบล็อกทำไม damage เดี๋ยวเนี่ยอันนี้มันจะเขียนว่าบล็อกคุณผู้ชมผมไม่สามารถยิงได้มันคืออะไรไม่รู้ Oh my god Oh my god เจอกูเจอกู เฮ้ย ทำไมมันยิงไม่ได้เนี่ยมันเขียนว่าบล็อก มันอ๋อมันอยู่ตรงด้านหลัง แป๊บนึง railgun ยิง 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 ยิงโอเคโอเคถือว่าล่มเอาเฮ้ยเดี๋ยวมันมาจากไหนวะเนี่ย ทำไมเขาจะแบบ ตั้งใจจะลากกูโดยเฉพาะคุณผู้ชม เรือกูแม่งจะจมอยู่แล้วเนี่ย แป๊บนึงนะยิงโอเค ยิงระยะไกล ส่วนปืนกลคือแม่ง ใช้ไม่ได้ผลละ เรียบร้อยรอไปดิ15 นาที เรือมันอืดอาดมากคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเรืออะไรที่เหมาะสำหรับผมตอนนี้กูว่าเรือหาปลาเนี่ยมันเหมาะสำหรับกูสุดๆละ มันเร็วอ่ะไม่ใช่อะไรหรอก นะครับ ซื้ออันนี้ส่วนอันนี้ผมซื้อต่อได้ไหมวะ ในราคา 10,000 โอเค spawn ไหนดูดิ Oh my god เอ้ยมันก็ไม่แย่นี่หว่าพูดตรงๆนะบางทีเรือหาปลามันไม่ได้แย่ขนาดนั้นเว้ย ผมว่ามันคล่องตัวมากกว่า เดี๋ยวนี่เรืออะไรเรือหาปลา เจอกูชนเลย เรือหาปลาโอ้โอ้เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกูมันจะระเบิด กูแม่งอยากซื้อเครื่องบินรบเลยว่ะเรือแม่งช้าช้า ไม่ทันใจกูเลยเฮ้ยแป๊บนึงผมได้กล่องมา ผมไม่รู้ว่าเพื่อนเรามันแบกอะไรเรานะครับแต่ผมได้กล่องมาขอขอบคุณเพื่อนมากๆเลย นี่ไงล่ะ Elite Chest เลยนะ เฮ้ยเรือใหม่ก็มาเหรอวะ Oh my god เรือ anti เครื่องบินเหรอ Yeah this is it คุณผู้ชมชีวิตก็จบแล้ว มันดูแบบมันดูกากมากเลยอ่ะโอ้ใช้เงินซื้อ650 บาท มันมีแต่ปืนอย่างเดียว โอ้โห ผมไม่รู้ดิ เนี่ยบางทีมันก็ยิงไม่ได้ผมไม่เข้าใจ คือเหมือนแบบวิถีกระสุนมันติดตรงหัวอย่างนี้เหรอวะคือเราจำเป็นที่ต้องแบบหันเรือออกข้างเพื่อที่แม่งจะยิงได้อะคุณผู้ชม เราไม่สามารถแบบยิงทะลุแบบไปข้างหน้าตรงนี้ได้เว้ยเนี่ยเห็นปะ นี่ความรู้ใหม่นี่ผมเพิ่งรู้แล้วมึงจะสมจริงไปทำไมวะแม่งยิงลำบากโอ้ว้าวเกมนี้มีเงินอย่างเดียวไม่ได้นะเนี่ยคุณจำเป็นต้องมี Stealth Engineer Press อย่างนั้นเหรอแล้วนี่มันหามาจากไหนอะ คือ Tycoon ผมมันก็เต็มแล้วอะอย่าบอกว่ามันได้มาจากการที่ผม rebirth อันนี้ผมพูดจริงนะคุณผู้ชมผมรู้สึกว่าผมไม่ได้อะไรเลย ตอนนี้คือผมมีเงินอย่างเดียวแต่มันซื้ออะไรไม่ได้สักอย่างอะ เนี่ยแม้แต่แบบของแม้แต่ปืนอะไรอย่างเงี้ยคุณจำเป็นที่จะต้องแบบ rebirth ก่อนหนึ่งรอบอะ alright ผมไม่แคร์ผมแค่อยากจะมาเล่นเรือ game pass ของกูเท่านั้นคราวนี้ถือว่ารู้แล้วนะครับว่าทำไมเรานั้นถึงยิงสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเราไม่ได้เวลาเราจะยิงเรามันแม่งจะต้องหันก่อนเพราะฉะนั้นการที่คุณจะยิงอะไรได้แบบสะดวกที่สุดนะครับคุณจำเป็นที่ต้องแบบอยู่ตรงเนี้ยสมมติว่าศัตรูมันอยู่ตรงนี้นะครับเราแม่งจะต้องแบบกางออกมาอย่างนี้เลยเราถึงจะยิงมันได้แล้วกูก็ตกเป็นเป้านิ่งให้เขายิงอย่างน่าสมเพชแล้วใครยิงกูอีกแล้ววะเนี่ยเฮ้ย ไอ้นี่อีกละ เนี่ยเห็นไหมมันบล็อกคุณผู้ชม มาคราวนี้มึงเจอกูมึงเจอกู มา กูแม่งพร้อมอะกูแม่งพร้อมอะ ดูไอเรือหาปลานั่น ยิงได้ไหมวะโอเคยิงได้แตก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 มาไหนๆก็ไหนๆผมจะบุกยึดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ อย่างน้อยๆก็แบบทำตัวให้เป็นประโยชน์นิดนึงเฮ้ยผมเข้าอู่ได้ไหมวะอย่างน้อยๆผมอยากรู้อ่ะผมอยากจะลองแบบลองเข้าอู่ดูโอ้แม่งเอ้ยกูโดนอีกแล้ว อันนี้มันต้องมันแม่งต้องยิงดักว่ะคุณผู้ชม มันเป็นปืนที่แม่งยิงยากมากเลยยิงเร็วกัน ยิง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 แตกโอเค คือปืนมันโหดเว้ยแต่ความคล่องตัวเป็นเป้านิ่งได้แบบอันนั้นมากๆคุณผู้ชมผมอาจจะเล่นไม่คล่องด้วยแหละเราต้องยอมรับหลายๆอย่าง มาแป๊บหนึ่งนะถ้าผมมาตรงนี้มันจะเป็นการฮิวเฮ้ย เฮ้ยโอเคมันเป็นการฮิว ถ้าเราอยู่ตรงนี้ปุ๊บเราฮิวเว้ย เจ๋งว่ะเจ๋งเจ๋งเจ๋งระบบดีแม่งชาติหนึ่งอะกว่าจะเต็ม 1,400 Robux คุ้มค่าหรือเปล่าถามใจเธอดู ถ้าเกิดคุณเล่นเกมนี้เก่งผมคิดว่ามันอาจจะคุ้มค่าก็ได้นะครับแต่ผมไม่เคยเล่นเกมแบบเรือต่อสู้เนี่ยยิงแม่งก็ไม่แม่นจะพูดว่ายังไงดีจุดเด่นของเรือลำนี้จริงๆมันคืออะไรมันคือ railgun นะครับมันคือ ไอเนี่ยมันคือการยิงแบบปิ้วแล้วมันถึงแบบครั้งเดียวแล้วใครยิงเพื่อนผมใครรังแกเพื่อนผมรังแกต่อไปเฮ้ยคุณผู้ชม เอาว่ะผมว่าความมันมาคุณเห็นปะ คุณเห็นเรือรบนั่นปะ ผมว่าผมอยากจะลองบวกดูอะด้วย skill ของผมนะครับที่เรียกได้ว่าต่ำมากๆแล้วผม เกรงกลัวว่ากูนั้นกำลังจะแบบโดนลุมกินโต๊ะเช่นกันแต่รู้อะไรไหม ผมอยากลองดูปั๊มเรียบร้อย มาดิ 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 แม่งเอ้ยยิงไม่โดนเลย out of range เหรอวะเป็นไปไม่ได้อะมันไกลเกินอะ เร็วกันเร็ว ยิงโอเค ใช้นี่ยิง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 100 damage 100 damage 100 damage ส่วนอันนี้มันไม่ได้มันโดนบล็อกอะไรสักอย่างหนึ่งผมต้องเปลี่ยน ฮึบฮึบ ฮึบ สวยงาม เร็วการยิงแม่งโดนบล็อก คุณผู้ชม มา เอาดีวะ เอาดีวะ เอาดีวะเอาดีวะเขาล้มไปแล้วใช่ไหมเฮ้ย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  เฮ้ยกูโดนเล่นแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงมันช้ามากมันช้ามากมันช้ามาก ผมไม่สามารถที่จะหันอะไรตรงนั้นแม่งเอ้ยมันเพียบเลยกูนี่แหละกำลังจะโดนลุมกินโต๊ะละว้าวนี่มันนายจัดปาร์ตี้อะไรกันหรอ ศูนย์รวมแหล่งซ่อมเรือ เจ๋งว่ะเฮ้ยเจ๋ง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 เราเอาเรือของเรามาแอบตรงนี้โอ้ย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 ทำไมกูโดน damage กูโดน damage แม่งกูแม่งไปรับตีนให้พวกมึงเฉยเลย เจอกูอุ้ย กูรอ15 นาที ไม่เป็นไรคุณผู้ชมครับเราทำการกด rebirth ดูดีไหม rebirth เฮ้ยอันนี้มัน rebirth หรือว่า re ตัวละครหรือว่ามันคืออะไรวะนี่ไงล่ะบัตโฮ เราจะไม่ต้อง rebirth จริงด้วยเนี่ยเราถึงจะปลดล็อกคลาสนี้ได้ Oh my god แม่งเล่นใหม่พวกเราโอเคกูปิดคลิปเลยอย่างเงี้ยเอาล่ะกลับมาเล่นอีกหนึ่งทีก็ถือว่าสนุกมากๆคุณผู้ชมครับในครั้งหน้าถ้ามีโอกาสได้กลับมาเล่นเกมนี้อีกผมอาจจะไม่ได้ต้องซื้อแบบเป็นเครื่องบินอะไรละเพราะผมบอกตรงๆนะครับเรือรบมันช้าเกินไปไม่ถูกจริตอย่างแรงผมชอบอะไรที่มันเคลื่อนที่เร็วๆเว้ยต่อให้มีเลือดน้อยแต่ผมก็ขอเคลื่อนที่เร็วไว้ก่อนนึกออกปะ